เลครับมาจากชนะสงขาส่วนเพชรพัดคงต้องเข้าทำเสือแล้วครับโอ้หมัดขวาลงไปเลยบัญชีครับหมัดขวาลงไปเลยครับลุกขวาโอ้ลงเลยครับไหวไหมครับโอ้ยังครับยังไม่ปิดบัญชีครับนี่แหละครับมาแล้วครับจบแน่ครับจบแน่ครับโอ้เรียบร้อยหรือเปล่าครับให้ลุ้นครับอีกครั้งครับลุกขึ้นมาครับยังแกว่งครั้งที่สองแล้วครับเจ็บ 8ชกต่อได้ครับอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวครับลุ้นครับจะรอดไม่รอดผ่านไม่ผ่านครับยกนี้ติดเกมแล้วครับหนึ่งเวลาครับเวลายังพอมีครับโอ้โหนี่ครับมาเป็นชุดแล้วครับจบไม่จบครับจบไหมปัดล้มอีกทีเดียวเลิกนะครับผาตาเนี่ยต้องการติดเกมครับต้องการติดเกมครับล้มอีกทีเดียวเลิกกันอีกทีเดียวเลิกกันเลยครับชุดเดียวครับชุดเดียวชุดเดียวไม่เข้าเป้าครับ โอ้แล้วนี่ครับปิดได้ดีครับปิดได้ดีอ้าวครับแข้งซ้ายรงจะฟื้นครับลงไม่ลงครับโอ้โหเงินงเงินเต็มทีเอาลงให้ได้ก่อนแล้วปิดเกมเลยเอาถ้าไม่ลงสนุกครับถ้าไม่ลงสนุกครับไม่ลงละมันแน่สุดท้ายครับสุดท้ายคนได้นับโดนนอกครับโอ้โห นี่คือมวยไทย7จสีครับโดนโดนสนับครับแต่ว่ากลับมานกครับชีทุกความมันมวยทีวีไปอีกแล้วมวยไทยไก่เดือยครับ